ก่อนสิได้กินปลา ก็ต้องเอาหญ้าขึ้นเด้อ <laughs> ปลาบ่ไปไสดอก อยู่ในน้ำนี่ล่ะ
เอาแยงมา อันนี้เลยต้อย เอาแยงมาสอนเขาตัวนี้เบิ่ง
โอ้ ตอมันก็หลาย
โอ้ ตอมันขึ้นซะก่อนบ่พ่อ
บ่ บ่ คือว่าเฮ็ดเอาแนวนี้
อู้ อู้ มีปลาอยู่ตรงนี้เว้ย มีปลาอยู่ตรงตีนพี่
เด้อ
เออ
ค่ำมื้ออื่นสิว่า โอ้ย แขนกูคือลาย สิว่า แมวอยู่ไสขูด สิว่าซะล่ะ
เออ <laughs> มันเป็นหญ้าบ่
หญ้าใส่แล้ว โอ้ย
นั่นเด้ อ้วนน่ะ เห็นว่าแขนน่ะเริ่มแล้วนะ
เออ เอา มันเป็นหยัง
แมวอยู่ไสขูด สิว่าซะล่ะ
มันแข็งหรือ
มันบ่ฮู้สึกเด้ลางเทื่อ พู้นมันขึ้นโคกพู้น
ทุกคนกำลังสู้กัน พ่อเฒ่ากับลูกเขย
โอ้โห
นั่นนะ
อ๋อ
มันบ่มุมหลุดดอก
โอ้ มันนี่ปลาปาก
เออ ปลาปากก็มี
อย่าเอางูมาทางนี้เด้อ ปล่อยเด้
มันเป็นงูปลา งูเหลื่อมๆ มา ถ้างูพิษมันบ่อยู่กับน้ำหรอก
งูปลาค่อใหญ่ทั้ง
ที่นั่นเบิด
เอาขึ้นข้างบนเลยบ่
มันขึ้นบ่ได้ติ ขาสิขาด
มันหนาดิ เออ ได้ปลาปากไปปิ้งอะ พู้นนะ ว่าแต่มันบ่มี ต่อย อีแม่ว่า <laughs> น้ำนิ่งบ่
ตายอยู่บ่จักคือ
ระวังเกี่ยวหล่นได้พ่อ นั่นๆๆ
เออ พอขึ้นมาก่อน
โอ้ คุ้มค่า เมื่อย ฮึบ
พอแล้ว สามารถว่ะ เฮ็ดแบบนี้
บ่ต้องตึกให้มันเมื่อยตัว
โอ้ ไป เอาขึ้น เอาขึ้น
สั่นลงมาซะ
อ้วน เอากระสังมาก่อน เอา
สิตายแล้วเด้บัด
ลาวสิเอาอยู่ ลาวสิเอาไปเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้
กินนี่นะ
อ้วนเก็บแมงตับเต่าพร้อม คือหลายแท้ เอาให้ป้าใส่ในพุ้น
ฮึบ โอ้โห เต็มข้องเลย มีปลาอันนี้พร้อมป่ะ ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อม
ภาคกลางเขาเอิ้นปลาหยัง ปลาเสื่อม
ปลาเนื้ออ่อน
เขาเอิ้นปลาเนื้ออ่อนซื่อๆ นี่
เอาบ่แม่นกับเต้าได้
เอา โอ้ ปลาเสื่อมน่ะทอดแซ่บ
เอามา ปลาค่อ
อีกจักบาทนี่ก็สิบ่ได้บ่เนาะ
ขี้เหอะแล้วมันบ่คือเก่าแล้ว
เอาบ่
ถ้าตำตึงก็ยกเอาแล้วบัดนี้